ทำนายความฝัน ฝันว่าตัวเองหัวขาด ฝันว่าตัวเองเนี่ยหัวขาด หัวขาดเนี่ยแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ตีความค่ะ ฝันว่าหัวขาด ฝันว่าหัวของตัวเองอะขาด แปลว่าอะไร จะใช้ชุดนี้นะคะ ใช้ทั้งหมด 7 ใบ King of Wands สาวช่างฝัน นักเดินทาง จะได้ของขวัญ กุมารทอง รักยม ผีเด็ก วิญญาณมาเข้าฝัน ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ใบสุดท้าย ปิดกั้นตัวเอง ฝันว่าตัวเองหัวขาดกระเด็น มันแปลได้ว่าคุณเป็นคนที่สนใจในเรื่องโบราณคดี คุณเป็นคนสนใจเกี่ยวกับอารยธรรม โบราณคดี โบราณสถาน โบราณสถานเก่าแก่ คุณสนใจเกี่ยวกับพวกโหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ คุณสนใจในวิชาทางด้านโบราณคดี สนใจเกี่ยวกับวิชาทางด้านพวกอารยธรรมไทย อารยธรรมโบราณ อารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมเขมร คุณเป็นคนสนใจเกี่ยวกับเรื่องเก่าแก่ คุณเป็นคนปิดกั้นตัวเอง เนี่ย เหมือนคุณอะก่อกำแพงไม่ให้ใครเข้ามาในบ้านอะ คุณเป็นคนปิดกั้นตัวเอง ไม่ให้ใครเข้ามายุ่งกับคุณ ให้ระวังนะคะ ให้ระวังจะโดนใส่ร้ายป้ายสีทำให้เดือดร้อน คุณฝันเพราะว่ามีวิญญาณมาทำให้ฝันค่ะ เหมือนคุณนอนหลับอยู่แล้วก็มีดวงวิญญาณน่ะมาทำให้ฝัน อาจจะเป็นวิญญาณของเด็กที่ทำแท้ง ดวงวิญญาณของ เป็นดวงวิญญาณของกุมารทอง ลักยม ผีเด็กทำแท้งก็ได้ จะได้ของขวัญค่ะ คุณเป็นคนที่ฝันอะไร คุณเป็นคนที่ มีพลังจิต มีเซนส์จากการฝัน คุณเป็นคนฝันแม่น คุณเป็นคนที่มีพลังจิต และก็มีเซนส์ในเรื่องความฝัน ความฝันของคุณน่ะ มักจะเป็นสิ่งที่บอกอนาคตได้แม่นยำ ความฝันของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ ผี เข้ามาเตือน กุมารทองรักยม กุมารทองรักยมมาเข้าฝัน เพื่อเตือนภัย กุมารทองรักยมเข้ามาเข้าฝันน่ะ เพื่อเตือนภัย อันตราย คุณมีบริวารที่ดีค่ะ คุณเป็นคนที่มีบริวารดี มีสุนัขหมาแมว มีลูกที่ดี ถ้าไม่มีลูกก็มี ถ้าไม่มีลูกก็คือมีหลานที่ดี มีน้องที่ดี มีสุนัขหมาแมว คือคุณเป็นคนที่มีบริวารที่ดีค่ะ ทีนี้เราจะมาดูเลขนำโชคด้วยไพ่ ออนมณีจันทร์นะคะ เลขนำโชคนะคะ 0 3 1 3 0 0 3 0 3 1 0 3 1 นะคะ เลขนำโชค 0 3 0 3 1 ฝันเห็นตัวเองหัวขาด แปลได้ว่ามีคนคิดถึงค่ะ มีเพศตรงข้ามคิดถึง จะมีคนโทรมาหา มีคนคิดถึง จะมีคนโทรมาหา และจะมีชัยชนะเหนือศัตรู จะชนะคดีความ มีชัยชนะในการโต้เถียง จะชนะคดีความ มีคนคิดถึงค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป